อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูนันท์กนกหงส์ ซึ่งจะนำเสนอท่านผู้ชมด้วยกับข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับ ผู้นำประเทศแรกๆที่ได้ส่งสารแสดงความยินดี ภายหลังจากการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราวของอียิปต์ คือนายอัดลีมันซูดนั้น ก็คือกษัตริย์อับดุลลอฮ์แห่งซาอุดิอาระเบีย และข่าวที่ยืนยันได้ก่อนหน้านี้ก็คือซาอุดิอาระเบีย ได้ให้เงินสนับสนุนแก่พลเอกอับดุลฟัตตาห์อันซีซี หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อการโค่นอำนาจรัฐบาลของประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซี และสำนักงานข่าวกรองของซาอุดิอาระเบีย ยังยอมรับว่าพลเอกอันซีซี ได้โทรศัพท์พูดคุยกับกษัตริย์อับดุลลอฮ์ และแจ้งสถานการณ์ล่าสุด นอกจากนี้ยังรับรองกับกษัตริย์อับดุลลอฮ์เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่า สถานการณ์ที่มั่นคง โดยที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์ ได้แจ้งกลับไปว่าสถานการณ์ในอียิปต์ต้องการความฉลาดหลักแหลมและความระมัดระวัง สิ่งหนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียมีความกังวลก็คือ ขณะนี้ฝ่ายที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซี ยังคงเคลื่อนไหวต่อต้านการรัฐประหารดังกล่าว และหากกลุ่มอิควานอัลมุสลิมีนได้ขึ้นกลับมาเป็นรัฐบาลได้ รัฐบาลใหม่นี้จะมีความเข้มแข็งมากกว่าเดิม และจะมีการต่อต้านซาอุดิอาระเบียเพิ่มมากขึ้นด้วย และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซาอุดิอาระเบียได้ยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศอื่น ในลักษณะที่สนับสนุนฝ่ายตรงข้ามกับประชาธิปไตย ที่เคยกระทำมาแล้วและยังคงกระทำอยู่คือการส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือผู้นำ กษัตริย์ฮามาดอัลคอลิฟะห์แห่งบาห์เรนทำการปราบปรามประชาชนบาห์เรนที่ออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของตน ยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลซาอุดิอาระเบียเอง ยังปราบปรามการประท้วงของประชาชนของตนเองที่เป็นชีอะห์ที่มีอยู่ประมาณสามล้านคน และส่วนใหญ่อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศ ด้านติดกับบาห์เรนอย่างหนัก มีการควบคุมผู้ประท้วงไปขังอย่างมากมาย รวมทั้งอายาตุลลอฮ์นิม อันนิมผู้นำทางศาสนา ไปขังคุกในสภาพที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ทั้งนี้เนื่องจากอายาตุลลอฮ์นิมอันนิมได้กล่าวปราศัยวิพากษ์วิจารณ์การปกครองของราชวงศ์ซาอุดีอย่างหนัก เราจะไปฟังคำปราศัยบางส่วนของท่านครับ
نحن على امتداد مئة عام نعيش ظلم وجور وخوف وترهيب. منذ اللحظة الأولى تولد فيها تحاط بالخوف والترهيب والمطاردة والتنكيل. ولدنا وأجواء الترهيب، حتى الجدران كنا نخشاها، حتى الجدران ما ندري ما نعرف من ترهيب والظلم والجور اللي كان يقع علينا في هذه البلد. أنا عمري خمسين عام أكثر، نصف قرن، منذ ولادتي إلى يوم هذا ما شعرت بأمن ولا أمان في هذه البلد منذ نعومة الأظفار، لأن أنت منتهى متهم على كل حال في كل مكان ومهدد في كل لحظة. وهذا ما صرح به مدير المباحث لي شخصيا حينما اعتقلت، قال أنتم الشيعة كلكم لازم تقتلون. هذا منطقهم كلكم. مدير المباحث في المنطقة الشرقية نفسه. ما زال المخطط في الذهن موجود، قيام بعمل مجزرة بسفك دماء، أهلا وسهلا حاضرين، دماءنا رخيصة دفاعا عن قيمنا، لا نخاف الموت ونعشق الشهادة. قبل أشهر بدأت شعلة روح الكرامة تتقد في نفوس الشباب، مشعل الحرية يتوهج، طلعت الناس تعبر، تريد إصلاح، تريد كرامتها، تريد حريتها. معتقلون أكثر من ستة عشر عام موجودين في السجن ظلما وزورا. وبعدها دخل درع الجزيرة والجيش السعودي وانتهك البحرين وقمع، و ثم اعتقالات تلو اعتقالات. زين، فمن الذي أثار الفتنة والشغب؟ مثيري الفتنة والشقاق والشغب في بلدة عوامية، وهي السلطة وليس الشعب. وسنبقى ندافع عن المعتقلين الماضين والحاضرين ونقف معهم، وما عندنا مانع نعتقل وياهم، بل ما عندنا مانع يسفك دمنا من أجلهم والدفاع عنهم. وسنبقى أشد وأعظم نتضامن مع البحرين، أهلنا في البحرين. لو لم يتدخل الجيش السعودي ولا درع الجزيرة لكان واجبا علينا أن نقف وندافع عن شعب البحرين وهم أهلنا، فما بالك الجيش السعودي هو الذي يشارك في القمع والقتل وهتك العرض وسلب المال.
และนี่คือสภาพการกดขี่ประชาชนของตนเองของผู้ปกครองซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแน่นอนว่ามาจากความต่างที่พวกเขานับถือศาสนาอิสลามคนละมัซฮับกับผู้ปกครองและเป็นมัซฮับเดียวกับประชาชนส่วนใหญ่ของบาห์เรนนั่นคือนิกายชีอะห์ ดังนั้นสาเหตุที่ซาอุดิอาระเบีย ได้ส่งกองกำลังทหารไปช่วยผู้ปกครองบาห์เรนปราบปรามประชาชนของตน ก็เพื่อสกัดกั้น ไม่ให้การตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนจากฟากบาห์เรนนั้น เข้ามายังทางภาคตะวันออกของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นชีอะห์ และที่สำคัญภูมิภาคนี้ เป็นแหล่งผลิตน้ำมันที่สำคัญของประเทศ นั่นก็คือบริเวณเมืองดัมมัมดาฮรีและกอตีฟเป็นต้น ที่สำคัญก็คือมุสลิมในภาคตะวันออกของซาอุดิอาระเบีย และบาห์เรนเป็นเครือญาติกันเพราะเดิมดินแดนทั้งสองนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่อังกฤษเป็นผู้ที่แยกดินแดนทั้งสองส่วนนี้ออกจากกัน โดยส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่อังกฤษยกให้เป็นของตระกูลอัลซาอุด และส่วนที่เป็นเกาะยกให้กับตระกูลอัลคอลิฟะห์ มุสลิมชีอะห์ที่อยู่ในภูมิภาคนี้เป็นประชาชนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคแรกของอิสลาม ในขณะที่ตระกูลอัลซาอุด ที่ปัจจุบันนี้มีความร่ำรวยมหาศาลท่ามกลางความทุกข์ยากของมุสลิมทั่วโลก ในอดีตนั้นได้เดินทางมาจากบัสเราะห์และตั้งถิ่นฐานอยู่ที่แคว้นนัชในคาบสมุทรอาหรับเมื่อประมาณห้าร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ส่วนตระกูลอัลคอลิฟะห์เป็นอาหรับเผ่าบานีอุตบะห์ ที่อพยพมาจากแคว้นนัชมายังคูเวตในศตวรรษที่สิบแปด และเข้ายึดบาห์เรนในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม หลังสงครามโลกอังกฤษได้สถาปนาประเทศทั้งสองขึ้นในคราวเดียวกันกับตั้งประเทศกาตาร์คูเวตและสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ในประวัติศาสตร์นั้นตระกูลอัลซาอุดได้ขึ้นปกครองประเทศซาอุดิอาระเบียโดยอับดุลอาซิสอัลซาอุดเป็นกษัตริย์คนแรก จนกระทั่งเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทิ้งบุตรชายไว้ สามสิบสี่ คนเพื่อสืบทอดสู่การเป็นกษัตริย์คนต่อไป แต่จนปัจจุบันลูกๆของอับดุลอาซิสอัลซาอุดเพิ่งจะเป็นกษัตริย์ได้เพียง หก คนที่เหลือหากไม่เสียชีวิตไปแล้วก็อยู่ในวัยที่แก่ชราเต็มที ปัจจุบันบรรดาเจ้าชายตระกูลอัลซาอุดมีทั้งหมดกว่า หกพัน คน และเป็นผู้หญิงในจำนวนที่ใกล้เคียงกัน และเจ้าชายเกิดทั้งหมดจะเข้ารับหน้าที่ในการบริหารบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่งได้ผันตัวเองไปทำธุรกิจด้วยเงินทุนจำนวนมหาศาลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือเจ้าชายคอลิดบินตาลานที่ได้รับฉายานามว่าเป็นเจ้าชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและผู้ที่ตามมาห่างๆก็คือ อับดุลอาซิสบุตรชายของกษัตริย์ฟาฮัดผู้ล่วงลับนั่นเอง ปัจจุบันเงินลงทุนของตระกูลอัลซาอุดในกิจการต่างๆที่สหรัฐอเมริกา มีประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งมีตั้งแต่หุ้นในธนาคารขนาดยักษ์ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ในวอลล์สตรีท สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ บริษัทสร้างภาพยนตร์ในฮอลลีวูด บริษัทดนตรีขนาดยักษ์ใหญ่และกิจการโรงแรมหรูหรา ซึ่งกิจการเหล่านี้ล้วนแต่อยู่ในประเภทที่ผิดต่อหลักการของอิสลามทั้งสิ้น ก็คือกิจการเกี่ยวกับดอกเบี้ย เช่น ธนาคาร และกิจการด้านการเงินที่มีในธนาคารสากลชาวยิวเป็นเจ้าของ กิจการที่เกี่ยวกับความบันเทิง เช่นดนตรีและภาพยนตร์ ส่วนสินค้าหลักที่ซื้อเข้ามาก็คืออาวุธจากสหรัฐอเมริกา บางล็อตมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งเท่ากับงบประมาณของประเทศไทยทั้งหมดครึ่งปี และอาวุธเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปเพียง สิบ หรือ สิบห้า ปี ก็เริ่มล้าสมัยต้องมีการสั่งซื้อกันใหม่ โดยไม่ได้ใช้ไปรบกับใครที่ไหน ที่เห็นใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็จะมีเพียงแต่เป็นการส่งไปปราบปรามมุสลิมในบาห์เรนนั่นเอง ที่สำคัญรายได้หลักของประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นมาจากการขายน้ำมัน ซึ่งมีส่วนแบ่งในตลาดโลกเกือบร้อยละยี่สิบห้า แต่รายได้เหล่านี้ไม่ได้กระจายลงไปสู่ประชาชนอย่างทั่วถึง ถึงแม้ว่าจะมีการสร้างระบบสาธารณูปโภคและสวัสดิการสังคมเช่น ถนนโรงพยาบาล โรงเรียน มหาวิทยาลัยก็ตาม แต่ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในชนบทเองนั้นยังมีฐานะที่ยากจน ปัจจุบันประชาชนของซาอุดิอาระเบีย มีฐานะต่ำกว่าความยากจนถึงร้อยละยี่สิบ และประมาณอย่างน้อย สองล้านคนอยู่ในฐานะวิกฤต ต้องอาศัยเงินสวัสดิการของรัฐประทังชีวิตเดือนละประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ริยัล ซึ่งส่วนที่เหลือนั้นแม้จะมีฐานะดีขึ้นมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะตกเป็นหนี้จำนวนมหาศาล และมีอัตราว่างงานสูงถึงร้อยละยี่สิบห้า การที่รายได้ประชาชาติต่อหัวของซาอุดิอาระเบีย อยู่ที่เกือบ สี่หมื่นสามพัน บาท ในขณะที่มีคนยากจนในประเทศจำนวนมาก แสดงว่าความร่ำรวยนั้นกระจุกตัวอยู่เฉพาะคนกลุ่มเล็กๆ ใกล้ๆผู้ปกครองเท่านั้น เฉพาะตัวของกษัตริย์อับดุลลอฮ์เองนั้นมีทรัพย์สินถึง ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท รั้งตำแหน่งกษัตริย์ที่ร่ำรวยเป็นอันดับสามของโลก ในอดีตรัฐบาลซาอุดิอาระเบียไม่เคยยอมรับว่ามีคนจนอยู่ในประเทศ แต่หลังจากที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนแหล่งสลัมในกรุงริยาดเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันเก้า ความจริงจึงได้ปรากฏขึ้น ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเพราะเหตุใดซาอุดิอาระเบียจึงสนับสนุนฝ่ายทหาร ให้ปฏิวัติโค่นล้มประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซีแห่งอียิปต์ หรือว่าเพราะเหตุใดซาอุดิอาระเบีย จึงสนับสนุนฝ่ายต่อต้านให้ทำการโค่นล้มประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซัด ในซีเรีย และเหตุใดซาอุดิอาระเบีย จึงสนับสนุนกษัตริย์ฮามาดบินอิซาอัลคอลิฟะห์แห่งบาฮาเรน เหตุผลก็คือว่า พวกเขาคิดว่าตนเองนั้นคือผู้ปกครองและเป็นเจ้าของความมั่งคั่งแต่เพียงผู้เดียว โดยลืมคิดไปว่าสิ่งเหล่านี้นั้นแท้ที่จริงแล้วได้มาด้วยกับการเกิดพัฒนาการใหม่ๆของโลกนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์